สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกันวันนี้วันที่สองมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาครับนำข่าวมาบอกผู้สูงอายุ ห้า ข่าว ฟังตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ เกี่ยวกับความเคลื่อนไหวที่จะได้รับสิทธิสวัสดิการต่างๆบำนาญ สามพัน จะได้หรือเปล่า เงินช่วยเหลือ สี่หมื่น เป็นอย่างไร ชมและฟังตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ เรื่องที่หนึ่งครับ เกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่ผู้สูงอายุจะได้รับเบี้ยยังชีพเป็นคนละ หนึ่งพัน บาททุกคนเลยนะครับ แทนที่จะได้เบี้ยยังชีพตามขั้นบันไดของกลุ่มอายุ หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย พัน ตามขั้นบันไดของกลุ่มอายุที่ยังรับอยู่ในปัจจุบันนั้นนะครับ ข่าวล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ มีการประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนสวัสดิการโดยรัฐที่มีนายวราวุฒิศิลปอาชาเป็นประธาน ที่ประชุมก็มีมติ ให้จ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นพันทั่วหน้าทุกคน เสร็จแล้ว พอมีมติออกมาอย่างนี้นะครับ การที่ผู้สูงอายุจะได้พันทั่วหน้านั้น ก็จะต้องเสนอมตินี้ไปยังคณะกรรมการชุดใหญ่ต่อไป หากคณะกรรมการชุดใหญ่เห็นชอบด้วยตามคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนสวัสดิการโดยรัฐนี้เห็นชอบนะครับ คณะกรรมการชุดใหญ่ก็จะไปดำเนินการต่อไปในเรื่องของนโยบายในเรื่องของงบประมาณต่อไป ก็ต้องติดตามข่าวในอนาคตข้างหน้าว่า จะได้รับพันทั่วหน้าเมื่อไหร่ ตอนนี้ก็ยังรับ หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย พัน ตามขั้นบันไดของกลุ่มอายุไปก่อนนะครับ อันนี้เรื่องที่หนึ่งนะครับ เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด มีการประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนสวัสดิการโดยรัฐที่มีนายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.เป็นประธานนะครับ ต่อมาครับข่าววันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด เครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการนะครับได้เดินทางไปยังทำเนียบรัฐบาลเพื่อไปยื่นหนังสือเปิดผนึกถึงนายกรัฐมนตรี กรณีมีการเข้าชื่อโดยภาคประชาชนโดยเครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการเนี่ยเข้าชื่อกว่ากันกว่า สี่หมื่น รายชื่อ ลงชื่อสนับสนุนกฎหมาย เพื่อให้ผู้สูงอายุได้บำนาญเดือนละ สามพัน นะครับ ก็มีการเสนอกฎหมายเข้าไปยังสภาผู้แทนราษฎรแล้ว เสร็จแล้วสภาผู้แทนราษฎรก็มีการเอ่อเขาเสนอกฎหมายนี้เข้าไปยังสภาผู้แทนราษฎรตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกหก และสภาผู้แทนราษฎรก็ดำเนินการรับเรื่องไว้และตรวจสอบตามขั้นตอนจนถูกต้องครบถ้วนทุกประการ เสร็จแล้วก็เปิดรับฟังความคิดเห็น ทางเว็บไซต์เป็นเวลาหนึ่งเดือน ตั้งแต่ช่วง เดือนมกราคมหกเจ็ดถึงยี่สิบสามกุมภาพันธ์หกเจ็ดสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยได้เปิดเว็บไซต์ให้มีการแสดงความคิดเห็นต่อร่างกฎหมายนี้ ก็ผ่านการคิดเห็นของทุกฝ่ายแล้วนะครับ จากนั้นสภาผู้แทนราษฎรก็ส่งร่างกฎหมายนี้ไปให้นายกรัฐมนตรี เพื่อให้นายกรัฐมนตรีรับรองร่าง หากนายกรัฐมนตรีรับรองร่าง กฎหมายนี้นะครับ สภาผู้แทนราษฎรจึงจะออกกฎหมายได้ต่อไปเพราะว่ากฎหมายนี้เป็นกฎหมายการเงินนายกรัฐมนตรีต้องรับรองร่างจึงสามารถออกกฎหมายได้ หากนายกรัฐมนตรีไม่รับรองร่างก็จะไม่มีการออกกฎหมาย นะครับดังนั้นนะครับเครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการจึงได้เดินทางไปยังทำเนียบรัฐบาลเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด เพื่อยื่นหนังสือเปิดผนึกถึงนายกรัฐมนตรีขอให้นายกรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีได้พิจารณาโปรด เห็นชอบต่อร่างกฎหมายนี้ด้วยนะครับ ก็ปรากฏว่านายกรัฐมนตรีก็ไม่ไม่ได้มารับร่างไม่ได้มารับจดหมายเปิดผนึก ด้วยตนเองได้มอบหมายให้ รองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นผู้มารับมอบแทนนะครับรองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีก็รับมอบหนังสือเปิดผนึกนี้ไปให้นายกรัฐมนตรีต่อไป ส่วนการออกกฎหมาย โดยสภาผู้แทนราษฎรว่าจะออกกฎหมายให้ผู้สูงอายุได้ สามพัน หรือไม่ได้ สามพัน จะออกกฎหมายได้หรือไม่ได้นั้นนะครับ ต้องรอนายกรัฐมนตรีเห็นชอบร่างก่อน จึงจะได้ออกกฎหมายหากนายกรัฐมนตรีไม่เห็นชอบร่างกฎหมายนี้ทุกอย่างก็จบไปนะครับอันนี้คือข่าวที่เกิดขึ้นแล้วเมื่อ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด เครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการเดินทางไปยื่นหนังสือเปิดผนึกถึงนายกรัฐมนตรี ให้เห็นชอบร่างกฎหมายครับ เรื่องที่สามครับ ที่ประชุมรัฐสภาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด นะครับได้ รับทราบ รายงานผลการพิจารณา ศึกษาเรื่องการพัฒนาระบบบำนาญพื้นฐานประชาชนของคณะกรรมาธิการสวัสดิการสังคมสภาผู้แทนราษฎรนะครับ โดยได้มีทั้งสสฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านร่วมอภิปรายรวม ยี่สิบหก คน รายละเอียดก็คือ รายงานการศึกษา เรื่องการพัฒนาระบบพื้นฐาน บำนาญประชาชนนะครับ รายงานการศึกษาได้ระบุว่า มีความเป็นไปได้ที่จะเพิ่มบำนาญผู้สูงอายุ ทำสามารถทำได้ทันที เดือนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทในปีงบประมาณสองห้าหกแปด และในปี สองห้าหกเก้า เพิ่มเป็น สองพัน และในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ เพิ่มเป็น สามพัน ตามลำดับ แต่ทั้งนี้ ก็จะต้องทำควบคู่กันกับการจัดหารายได้ที่เป็นธรรมและการปฏิรูประบบภาษีที่รัฐบาลจะต้องหารายได้มาเพิ่มเช่นการจัดเก็บ ภาษี กำไรซื้อขายหุ้นภาษีปิโตรเลียม เงินที่ไม่ได้มีการขึ้นรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลและภาษีอื่นๆอีกหลายตัวที่ไม่ที่ไม่จำเป็นต้องขึ้นแค่ภาษีมูลค่าเพิ่มเพียงแหล่งเดียว จึงเป็นความท้าทายที่รัฐบาลชุดปัจจุบัน ว่าจะมีเจตจำนงที่อยากจะพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับผู้สูงอายุมากน้อยเพียงใด นะครับ หลังจากมีการอภิปราย รายงานการศึกษา การพัฒนาระบบบำนาญพื้นฐานประชาชนแล้วนะครับนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภา ก็ได้กล่าวสรุป และก็ สอบถาม ผู้เข้าเข้าประชุม ตามข้อบังคับนะครับและได้อาศัยอำนาจข้อบังคับ แปดสิบแปด เพื่อที่จะถามที่ประชุมว่ามีผู้ใดเห็นเป็นอย่างอื่นหรือไม่ หากไม่มีสมาชิกเห็นเป็นอย่างอื่นถือว่าที่ประชุมนี้เห็นชอบร่าง และรายงานข้อสังเกตของ ถือว่าที่ประชุมเห็นชอบร่างกับรายงานและข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการสวัสดิการสังคมตามข้อบังคับที่หนึ่งร้อยสี่ และหนึ่งร้อยห้าประกอบข้อ แปดสิบแปด ทั้งนี้ รายงานทุกฉบับที่กรรมาธิการทำออกมาเมื่อสภาเห็นชอบก็ส่งเรื่องไปยังคณะรัฐมนตรี หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ทราบ และเมื่อพ้นระยะ หกสิบ วันไปแล้วก็ต้องให้ประธานสภามาแจ้งให้ที่ประชุมทราบความคืบหน้าต่อไปด้วยหลังจากที่ส่งเรื่องนี้ไปยังคณะรัฐมนตรีหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้รับทราบแล้วนะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่า ท่าทีของรัฐบาลจะเป็นยังไงหลังจากคณะกรรมาธิการสวัสดิการสังคมมีการศึกษาความเป็นไปได้ เกี่ยวกับการเพิ่มเงินผู้สูงอายุเลยนะครับ เป็น หนึ่งพันสองร้อย ในปี สองห้าหกแปด นี่คิดว่าสามารถทำได้ทันทีที่เขาศึกษามานะครับแล้วก็ปี สองห้าหกเก้า เพิ่มเป็น สองพัน ปี สองห้าเจ็ดศูนย์ เพิ่มเป็น สามพัน นี่ อันนี้จะเกิดขึ้นหรือไม่ขึ้น มันก็ต้องขึ้นอยู่กับรัฐบาล จะใส่ใจและทำเรื่องนี้ มากน้อยขนาดไหนเพราะว่ามีผลการศึกษาของคณะกรรมาธิการสวัสดิการสังคมสภาผู้แทนราษฎรได้ทำการศึกษาไว้แล้วครับ ต่อไปครับเรื่องที่สี่ครับ ข่าวผู้สูงอายุครับ ตามที่มีการเผยแพร่ข้อมูลในเรื่องเงินช่วยเหลือผู้สูงอายุปรับปรุงหรือซ่อมแซม บ้านสูงสุด สี่หมื่น บาทนะครับ มีการเผยแพร่แชร์ข้อมูลทาง ทางข่าวออนไลน์อย่างมากมายนะครับ ก็ปรากฏว่าศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ไปตรวจสอบข้อเท็จจริง แล้วนะครับ กับกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับปรากฏว่าข่าวนั้นเป็นจริงนะครับเพราะนั้นการปรับปรุงสภาพแวดล้อมผู้สูงอายุผู้สูงอายุก็มีสิทธิ์ขอรับเงินช่วยเหลือนี้ได้ถ้าผู้สูงอายุ หนึ่งครับมีฐานะยากจนหรือมีรายได้ไม่เพียงพอต่อการยังชีพสองไม่ได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานรัฐหรือได้รับแต่ไม่พอเพียงสามที่อยู่อาศัยไม่มั่นคงไม่เหมาะสมไม่ปลอดภัยนะครับทำนองนี้นะครับ แต่ถ้าหากว่าที่อยู่อาศัยหรือที่ดินไม่ใช่ของผู้สูงอายุไม่ใช่ของทายาท นะครับต้องอาศัยอยู่ในที่ที่นั้นไม่น้อยกว่าหนึ่งปีและได้รับความยินยอมจากเจ้าของกรรมสิทธิ์ให้ปรับปรุงพัฒนาสิ่งแวดล้อมด้วยจึงจะสามารถทำได้นะครับงบประมาณนะครับ จะให้รายละไม่เกิน สี่หมื่น บาทนะครับ ถัวเฉลี่ยทุกค่าใช้จ่ายเป็นค่าใช้จ่ายปรับปรุง ที่อยู่อาศัยของผู้สูงอายุรวมทั้งค่าบริหารจัดการและค่าตอบแทนนะครับ สถานที่ยื่นขอรับ ความช่วยเหลือนี้ครับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอบต.เทศบาล นะครับ ตามภูมิลำเนานะครับ เทศบาลเมืองเทศบาลนครหรือเมืองพัทยานะครับ รายละเอียดต่างๆสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สี่ สอง สี่ สาม สาม หก อันนี้เป็นกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กรมกิจการผู้สูงอายุนะครับโดยโทรได้ในวันและเวลาราชการนะครับหรือจะติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี โอ พี ดอท ดี โอ พี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เป็นเว็บไซต์ของกรมกิจการกรมกิจการผู้สูงอายุนะครับ สี่เรื่องแล้วนะครับ ต่อไปเรื่องที่ห้าครับ ในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มีนาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ จะมีการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุ ที่มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองห้าหกห้า ประจำปีงบประมาณพศสองห้าหกเจ็ด อัตราเดือนละร้อย ต่อเดือนนะครับ สามเดือนนะครับมกราถึงมีนาหกเจ็ดนะครับ โดยคนเกิดก่อนหนึ่งมกราคมสองห้าศูนย์เจ็ด จะได้รับเงินเดือนละร้อยของเดือนมกราถึงมีนาสามเดือนก็สามร้อยเกิดระหว่างหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดมกราคมสองห้าศูนย์เจ็ด ได้รับเดือนละร้อยของเดือนกุมภากับมีนาหกเจ็ด สองเดือนสองร้อยเกิดระหว่างหนึ่งถึงยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์สองห้าศูนย์เจ็ดจะได้รับเงินเดือนละร้อยของเดือนมีนาหกเจ็ด หนึ่งร้อยบาทนะครับ โดยการโอนเขาจะโอนอยู่สามวันนะครับ สิบเอ็ดมีนาคมสองห้าหกเจ็ดโอนผู้เกิดก่อนหนึ่งมกราคมสองสี่เก้าห้าอันนี้ได้สามร้อยนะครับ วันที่สิบสองมีนาคมสองห้าหกเจ็ดโอนผู้เกิด ระหว่างหนึ่งมกราคมสองสี่เก้าห้าถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าศูนย์หนึ่งอันนี้ได้ คนละสามร้อย สิบสามมีนาคม สองห้าหกเจ็ดนะครับ สำหรับผู้เกิดระหว่างหนึ่งมกราคมสองห้า ศูนย์ สองถึง ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองห้าศูนย์เจ็ดนะครับในวันที่สิบสามมีนาคมนี้จะได้จะมีคนได้ทั้งหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อยตามเกณฑ์นะครับ ทีนี้ผู้มีสิทธิ์ได้เงินก็คือผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนหรือสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนั่นนะครับที่ยืนยันตัวตนใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐภายในไม่เกินยี่สิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดจะรับจะได้รับการโอนเงินผ่านสองช่องทางครับ ก็คือใครที่ไม่มีบัญชีพร้อมเพย์นะครับ ก็จะเออโอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น หรือโอนเข้าบัญชีบุคคลอื่น ตามหนังสือให้ความยินยอมนะครับ ที่เคยทำเรื่อง ส่งไปสำนักงานคลังจังหวัดไว้แล้วนะครับ ใครเคยทำเรื่องไว้แล้วเงินก็จะเข้าบัญชีนั้นนะครับบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น หรือโอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นตามที่เคยส่งหนังสือไปคลังจังหวัดไว้แล้วตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับใครทำไปแล้วโอนเข้าช่องทางนี้นะครับ ส่วน ใครที่มีพร้อมเพย์นะครับ เงินก็จะโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกเลขประชาชนสิบสามหลักนะครับ ส่วน ใครยังไม่เคยทำหนังสือยินยอมให้โอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น ยังไม่เคยทำหนังสือยินยอมเข้าบัญชีโอนให้โอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นส่งไปคลังจังหวัดและท่านไม่มีพร้อมเพย์ด้วย ยังสามารถผูกพร้อมเพย์นะครับ ผูกพร้อมเพย์ที่ธนาคาร ตามบัญชีตัวเองที่มีมีบัญชีนะครับไปติดต่อขอผูกบัญชีพร้อมเพย์ภายในไม่เกินหกมีนาคมสองห้าหกเจ็ดยังทันที่จะได้รับเงินงวดที่หนึ่งครับอันนี้เขาเรียกว่าเงินงวดที่หนึ่งเป็นเงินร้อยของเดือนมกราคมกุมภามีนาเดือนละร้อยสูงสุดสามร้อย ผูกพร้อมเพย์ไว้เลยนะครับใครที่ อยากจะได้เงินนี้ที่ยังไม่ทำพร้อมเพย์เพราะว่าเงินนี้ยังจะมีออกยังจะมีอีกในเดือนต่อๆไปครับคือเดือนเมษาพฤษภามิถุนาก็จะมีอีกโอนในเดือนมิถุนาครับเดือนละร้อยครับแล้วก็เงินของเดือนกรกฎาคมสิงหากันยา ก็จะมีอีกโอนในเดือนกันยายนหกเจ็ดนะครับซึ่ง วันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มีนาคมนี้เขาจะโอน เรียกว่างวดแรกก่อนของปีงบประมาณสองห้าหกเจ็ดเป็นเงินร้อยของเดือนมกราถึงมีนาหกเจ็ดนะครับเรียกว่าโอนงวดแรกสำหรับผู้ได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐที่ยืนยันตัวตนใช้สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐแล้วที่เป็นผู้สูงอายุจะได้รับเงินนี้นะครับ ทั้งหมดก็คือห้าข่าวผู้สูงอายุที่นำมาเล่าสู่กันฟังวันนี้ครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ